สวัสดีครับ ช่างแทนครับผม วันนี้ก็มีมีดมาเสนอนะครับสี่เล่ม นี่สี่เล่มกันเลยนะครับผมเพิ่งทำเสร็จแล้วร้อนเล่มนี้เล่มแรกเป็นโบวี่นะครับผมกลับมากับซองหนังแท้นะครับ สี่เล่มเป็นซองหนังแท้ทั้งหมดนะครับ มาดูใบมีดกันข้างในนะครับ ตัวนี้เป็นใบมีดใบผานไถนะครับผมชุบน้ำมัน สันหนาอยู่ที่ 3 มิลนะครับ ตัวนี้ 3 มิลผิวสาดทองแดงนะครับผมด้ามเป็นไม้สาทร ยึดหมุด 6-7 จุดนะครับ ตัวนี้กาดเป็นกาดมิเนียมนะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับ สันหนาอยู่ที่ 3 มิลโอเค เป็นโบวี่ฮันเตอร์นะครับผมหรือเป็น ใช้งานแคมป์ก็ได้นะครับ ใช้กระทัดรัดดีนะครับผมเป็นมีดสำรอง เข้าป่ายิงนกตกปลาได้เลยนะครับ ตัวนี้ใช้แล่ปูแล่ปลา เหมาะมือเลยนะครับผมฟันฟืนเล็กๆน้อยๆได้นะครับเล่มนี้ ตัวนี้ 700 บาทครับผม มากับซองหนังแท้เลยนะครับผมเดี๋ยวเช็คคมให้ดูก่อนนะครับ คมลื่นๆครับผม ตัวนี้ฟันมงฟันไม้ได้ไม่มีปัญหานะครับผม โอเคไปกับซองหนังแท้เลยนะครับ700 บาทนะครับเล่มนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูอีกเล่มต่อไปเลยนะครับ3เล่มนี้เป็นสเปคแบบเดียวกันหมดเลยนะครับผม จะเป็นซองหนังแท้ทั้งหมดเลยนะครับ มาดูเล่มแรกกันก่อนนะครับ เล่มนี้เป็นเหล็กแหนบตีร้อนขึ้นรูปชุบน้ำมันนะครับสันจะอยู่3 มิลนะครับ ตัวนี้ใบผิวสาดผิวทองเหลืองด้วยนะครับทองแดงผสมกันนะครับผม ส่วนด้ามจะเป็นด้ามจับจะเป็นหนังอัดนะครับ ท้ายก็จะเป็นเขากวางแล้วก็กาดมือเป็นเขาควายนะครับผมปิดท้ายด้วยเขาควายสีดำนะครับ ตัวนี้ใบมีดจะอยู่ที่4 นิ้วนะครับใช้เป็นมีดแล่หั่นซอยตัดเฉือนแทงเหลานะครับเข้าป่า ยิงนกตกปลาแล่ปูแล่ปลาได้สบายนะครับผม ขนาดไม่เกะกะไม่เทอะทะนะครับตัวนี้ใช้คล่องมือนะครับ คล่องมือกันทีเดียวเชียว สำหรับใครที่ชื่นชอบงานเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่คมลื่นๆกันเลยนะครับ มาดูเล่มถัดมานะครับ ในบรรดา3เล่ม นี้นะครับจะมีใบมีดเล่มนี้ที่ยาวกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ ส่วนใบมีด จะยาวอยู่ที่ 4.5 นิ้ว ผิวไม่ได้สาดทองเหลืองนะครับเป็นผิวทิ้งผิวไฟนะครับผมสัน3 มิล ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้ามก็จะเป็นด้าม หนังอัดนะครับผมกาดเขาควาย แล้วก็ด้าม ท้ายก็จะเป็นเขากวางนะครับผมเจาะรูไว้ให้ร้อยเชือกด้วยนะครับ นี่ ขนาดกำลังเหมาะมือนะครับผม จะเป็นการใช้ในการครัวงานแคมป์ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบงานเล็กๆนะครับ มาดูอีกเล่มสุดท้ายนะครับผม สเปคก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ภายนอก จะผิดกันที่ขนาดใบมีดที่ยาวสั้นต่างกันนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ใบมีดจะอยู่ประมาณ 4 นิ้วนะครับ ผิวตัวนี้สาดทองแดงนะ สันก็ 3 มิลนะครับ สาดทองแดง ทองแดงละลายสวยเลยครับเล่มนี้ ด้ามก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นหนังอัด ด้ามท้ายเป็นเขากวางกาดเขาควายนะครับ ตัวนี้มีคนหลายๆคนสงสัยแล้วก็ถามกันมาว่าช่างเอาทองแดงหรือทองเหลืองมาใส่ในใบมีดทำไมนะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าเป็นทำให้ใบมีดมีมิติและก็สวยไม่ซ้ำใครนะครับผม หลายๆช่างไม่นิยมทำนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอน แล้วก็เสียเวลาเขาไม่ค่อยทำกันนะครับ ก็มีแค่ไม่กี่ช่างครับที่ทำนะครับ หนึ่งในนั้นก็เป็นผมนะครับ เพื่ออยากให้ใบมีดมีความโดดเด่นกว่าคนอื่นสวยในแบบสไตล์ของช่างนั้นๆนะครับ นี่ อันนี้ก็ถ้าไม่สาดผิวทองแดงก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวทดสอบคมกันให้ดูก่อนนะครับ นี่ โอเคครับ คมเฉียบๆหวานๆกันเลยนะครับผม สำหรับใครที่สนใจในการซื้อหรือสั่งมีด ช่วงนี้ผมไม่ได้รับงานสั่งนะครับ จะเป็นงานพรีออเดอร์หน้าเฟซเลยนะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม ในไลน์ก็สั่งได้นะครับ หรือสั่งซื้อ ส่วนมากผมจะไม่ได้ลงขายในไลน์ ผมจะลงขายอยู่ที่แอปฟ้าหรือ Facebook อย่างเดียวเลยนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างใต้โพสต์นะครับ ใต้คลิปเลยนะครับผม สำหรับใครที่จะเข้าไปดูงานเก่าๆ หรืองานที่ผมจะลงเป็นประจำเลยนะครับผม วันหนึ่งก็ลงหลายๆเล่มนะครับ อย่างเล่มนี้ก็ 700 บาทนะครับผม อีก 3 เล่มนั้นก็จะเป็น 650 นะครับ สเปคเดียวกันหมดเลย 350 650 นะครับ รวมส่ง สำหรับใครที่อยากหามีดเล็กๆ ใช้งานกึ่งสะสม ก็เชิญติดตามดูได้ใน Facebook เลยนะครับผม ขอบคุณครับ